สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
เหมือนน่ากินเนาะ ไปกำลังได้ที่
ยังไงชุดนี้เปรี้ยวนั่งเลยเปรี้ยวต้องไม่ดาเนี่ย
อืม แตงโมหวานมากเลยนะ อ๋อทำยากคันบ่เนี่ย
เป็นแล้วนะ
เปรี้ยวแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นที่งาน
ระวังระวังนะ มีแขน
อืม
ไม่มันเป็นโฟมมันไวกว่า
ตุ้มโฮมครัวกลาง
พูดเพราะๆค่ะ
ถ่ายคลิปโต
พอแล้วค่ะตอนนี้มองไม่ไหวแล้วค่ะ
ฮะ ไม่ได้เพิ่มแล้ว ไม่มีใครแล้วเรามีกินหม้อนี้แล้วเนี่ย
เอาเลยพ่อจุดไฟกัน
กระดาษ ค่อยกระจุดแล้วเนาะคำว่าว่าจุดไปมันจุดบอกว่า เที่ยเต่าด้วยไฟ แล้วเขาจะได้กินง่ายอยู่
น่าจะนานเพราะว่าผักข้างในอยู่
นาน
ปูนน่าจะนาน
หมดไฟคนหมด มันได้ทานอยู่ ท่านเขาก็มาจากกันเลย
เขาแล้ว
ยังเขายังคัดอันนั้นอยู่เลย
พี่ตุ๊กกี้ หวานไหมฟักทอง
ค่ะ
เหรอ
หวานมาก
อ่า
มาเลยบัดนี้นะอุ้ย
ลุยลุยลุยเข้าไป
นี่นะคะ อาหารคนสว นี่นะคะสวสว นี่
ก็ดาวนะมาเนี่ย อัน
นี่นะคะ
ไม่อัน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 พะโล้ส้มส้มเอา
ตุ้มโฮมครัวกลางนะคะซีนะคะ
ส้ม กินมาตะเคียนไม่เป็น
ตุ้มโฮมครัวกลาง
กินไม่เป็น เอามา กินตะเคียนไม่เป็น
นี่นะคะ
มา
ใครอยากอิ่มก็เข้ามา
มีบุญมาตามแม่
อันนี้ไม่ต้องใส่ผักเด้อใส่นี่แหละ
แม่
หยุดเลย
ใส่เลยเนาะ
ไม่ต้องเอาใส่จานหรอกนี่แหละ นี่เด้อ
อืม
ดี
ไหนเอาซิเลอร์เซอร์
เป็นไง
แบบนี้
เอาไอ้นั่นใส่ก็ได้เนี่ย โฟมเอาโฟมมาให้ใช้เนี่ยไม่ต้องใช้จานไม่ต้องล้าง
ไหน
อ่านี่เด้อบัตรเนี้ย
เออมันยังไม่ได้ล้างเนาะ
นู่นไง ตรงแม่ดาเนี่ยโฟม
เอาโฟมมาใส่เอามันยังไม่ได้ล้าง
แต่พี่ตุ๊กกี้ข้างหลังพี่ตุ๊กกี้ นู่นนู่น นู่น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 
เอาใส่โฟมเอามันจะไม่ได้ล้างก็กิน
เป็นไงกันจุกจิกจุกจิกจุกจิกคู่นี้
ไป
ฮะฮะ
อ้าวระวังคือนะ
<laughs>
เบน
อร่อยไหมฟัง
ยังไม่ได้กินค่ะ
อะไรเรื่องกี่หัวเราะ เออต้องตองไม่อย่างนะ
เบสระวังเนาะ อ้าว
<laughs> เต็มที่ไม่ได้ใช่ไหม
คำนั้นหยอดลงเรานะ
เออเต็มที่ไม่ได้เต็มที่ไม่ไม่ได้
จำผิด
กินเลยนะ ฟักทองอร่อยก็กินเลย
หยิบเลยอยากกินอะไรหยิบเลย หยิบนะคะไม่ใช่คีบหยิบเลยอยากกินหมูเน่าหมูดิบมือบูดก็กินเลย
หยิบค่ะ
มือบูด
จ้าจ้า
ไม่ต้องล้อมเอ้ยต้องล้างต้องล้าง
จะไม่ต้องล้าง
ตะเกียบก็มีนะอยู่ข้างบนน่ะพี่ตุ๊กกี้
ค่ะเห็นแล้วค่ะยะอันนี้พออยู่ค่ะ น่าจะตรงนี้
จ้าจ้า
ว่าเป็นยังฟ้าพอใจ
อย่าพักให้มาอีกวะ
ไปโหลดไป
อันนี้ตอนนี้ก็
ทำไมต้องไปนอนยังวะ
นี่ไงอยู่นี่ก็มี
มาน้องมา
มาบัดนี้ลุย
มาเด้อ
ลุยเลย
ขี้คานเอิญนะบัดนี้มาเด้อบัดนี้
ขี้ข้านเดินเด้อไปมาก็มาเด้อ
ได้ไปกินกับมาเด้อ
เออแป๊บนึงก็ชั่วโมงนึง
กินปลาแล้ว
เออเออแป๊บนึง เอามันจริงจังนะ
ที่ของที่ค่อยชอบเนี่ยเอาผักลงเยอะ
ตอนนี้ตอนหนาวด้วย
ไม่หรอกพ่อย
ร้องเพลงนะ
ปาง มันเสื้อซาขึ้นพอมันเหรอ
มาละ
เอาเย็น
ๆใส่อะไรบ้าง จะมีอะไรบ้างที่จะลงไปใส่เนี่ย
มีทุกอย่างย่าลุยลุยลุย
ย่าพาลุย
อ้าวพี่
อ่ะ
ของกู
ได้กันย้าย พี่จำได้ไหมที่เราไปกินข้าววันนี้
จ้า แกงนี้อร่อยไหม
อร่อย
แกไม่ใช่หมอนมันมันเป็นชุด
จำได้ไหม
นู่นตะเกียบนู่นไปเอานู่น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 
แกงใบชีนนะคะเนี่ย
จำได้ไหม
แต่ตะกร้าห้อยอ่ะ
นี่ไงนี่ตะเกียบนี่
เดินไปนานแล้วใช่ไหม
อ๋อนี่ไง
นี่
จำได้ไหม เออ
ใบชี
เป็นใบ
จำอะไรวะ
ก็ใบชีนเช่นกันนะคะอันนี้แกงสวนะคะข้างหลัง
โอ้ยหนาวเข้าผิงไฟกันเด้อ
อ๋อ
ว่าใส่น้ำเยอะไปไหม
หนาว มาเด้อสิกินข้าว
ไม่รอดีกว่าก็ได้
อันนี้เขาไม่ได้ย่างใช่ไหมเขาต้มใช่ไหมนี่
อันไหนย่าแล้วแต่ใครอยากย่างก็ย่างอยากต้มก็ต้ม
เป็น
อีเวนต์ของกู ไอ้หวานที่ฟังอยากได้นะ
กระทะโตไม่ทันแล้วย่า
ผักดอง
ไม่ทันจริงๆเพราะว่าจะอันตักไปให้อัน
โอเคเลยไป
ของควายหรือเปล่า
แต่ถ้าใครอ่ะ
ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเลยค่ะมันสุกก็กินมีตรงนี้
ให้สองหนุ่มนั่นแหละให้อันนี้ให้โอม ว่าจะปิ้งให้โอม
อ๋อ
อยากได้ตรงเนี้ย
มันมันโมนนะไม่กินแต่ว่าโอมน่ะ
ปิ้งให้โอม
อะไร กิน
อ๋อ
จะดูหน้า <laughs> เออมองแล้ว
มาค่ะเอฟ
เอาเส้นลงมาทำไมอ่ะ
ซีมากินด้วยกันนะคะ
ไม่จัดการให้หรอ
มาคาทุหมูกระทะนี่ไงเนี่ย
ให้น้อง
ไม่ต้องใส่จานใส่โฟมเอาไม่ต้องล้าง
ให้น้อง
ไอ
อืมโอ้น้องก็ไม่กิน
กินอยู่กินอยู่โอม
นี่ไงเขาจะเอาไปให้น้อง
เหรอ
โอมกินอยู่แต่น้ำมนต์ไม่กิน
บางคลิปเป็น
เหรอ
น้ำมนต์ไม่สบาย
อะไรยายสมอน
บางคลิปเป็นเดอร์คลิปยา
ไม่บัง
อย่า
โอ้ยอย่าแป๊บแป๊บบัดนี้
หาถ้วยวันนี้มาใส่น้ำจิ้มให้ ใส่โฟมได้บ่
ใช้ได้น้ำจิ้มนะใส่แล้วก็ใส่ใส่ได้เลย
เขาก็กินกันเขาใส่โฟมอะไรไม่ต้องล้างเขาไม่ต้อง
เขาจะได้กินเลย
เทใส่โฟมเลยยาย
เก็บล้างกัน
นี่
เออ
เทใส่โฟมนั่นแหละ
มันจะได้เสร็จเสร็จเลยเห็นอยู่ว่าซ้อนอยู่หันนะวะ
เป็นไงอร่อยไหม
ซ้อน
นะคุณ
อร่อยค่ะ
คุณป้ามาแล้วนะคะ
มาซ้อน
ที
ซ้อน
มาคบกันหมดหรือเปล่า
เบ้นเบ้นซ้อนมาเลย
มันต้องล่ะ
ต้องเปลี่ยนชุดค่ะ
อ๋อยังเปลี่ยนชุดอยู่ คว่ำ
พอดีนะความลง
อะไรคว่ำ
เออหม้อแต่ยังไม่ได้ร้อนความ
เอาหม้อคว่ำ
จ้ะก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อหม้อคว่ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อันนี้เขา ย่าจะย่างให้น้อง
โอ้นี่ของชอบลุงนะเนี่ย
นี่ไงป้า
เต็มหม้อเลยป้าดูดูดูหนึ่งเต็มหม้อ
นี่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  อุ
โอ
เลย
้
้
ยเป็นไง
อืม
อืม
แล้วหนึ่งยอดผัก
อ้าว แล้วแม่พี่อ่ะแม่พี่พ่อพี่ ไม่เพิ่งบอกแต่ไม่น้อย เออ
หรือว่าหลาน
แต่ไม่น้อย
ส้มผักอร่อย
อืม
เนี่ยส้ม ยังไงมาแล้วบางคนแอบมาข้างหลังป้า
อร่อยไหม อ่า ไปมาข้างหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กิน
ขน
มา
นะทุกคน
ของลง
อืมมี
กินกิน
แล้วก็หนาว
คนแอบมา
กิน
ขนของเข้าห้อง
ข้างหลังป้านะคะคือ
โอ้โห
มาจะเอ็มนั่งเลย
อืม
ได้บรรยากาศมากนะครับ
ป้ามาแล้วนะคะ
นั่งเลย
ขอบ
ชาวบ้านมากันที่หนาวต้องเอา
ขอบคุณป้าแตนนะครับผม
ป้ามาแล้วนะคะ
ต้องห่มผ้าแล้วกินหมูกระทะนะค่อย
งวดหน้าขอให้รางวัลที่หนึ่งนะงวดหน้า
ป้าป้าแจกแต๊ะเอียนะคะวันนี้
โอ้รางวัลที่หนึ่งนะงวดหน้ามาสั่นวะ
เออ นี่ก็คือเตะเอียวของ
วันนี้วันตรุษจีน
ของยูทูบเบอร์
เข้าเข้ากันอยากได้อะนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
วันนี้แต๊ะเอียจากป้าจากคุณนายสมศักดิ์นะคะวันนี้
ได้แต่เราก็อยากจะได้
เด็กอร่อยเลย
เด็กกำลังกินแซ่บๆเลยนะคะจีน
อีเบอีเบอีเบอยู่กับหลานบ่ค่อย
อืม
อีเบอีเบอยู่กับน้อง
เออส่ง
เออมาคือเราเครื่องมันแบบ เรื่องหลานกับน้อง ดูน้ำหลานเพิ่น
เอาเลยนะ
ทานไม่น่าใส่เราเลย
ป้าไปแล้ว ป้ามาเอาหน่อยนึงไปต่อคลิป
เออเสื้อขยะ ว่าใส่
<laughs>
ไลน์นี้ก็
เก็บขยะใส่
เราก็ไปต่อนะคะซี
เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ